ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสาธิตการทำ DHCP Server เพื่อที่จะ แจกจ่ายเบอร์ IP ภายในวงแลนนะครับ เผื่อท่านใดไม่ต้องการให้ตัวเราเตอร์หรือว่าเราเตอร์อาจจะมีปัญหาบ่อย เราเตอร์ร้อนแล้วมันก็อาจจะค้างนะครับ พอค้างเสร็จมันก็แจกจ่ายเบอร์ IP ไม่ได้ พอแจกจ่ายเบอร์ IP ไม่ได้เครื่องลูกก็ไม่ได้รับเบอร์ IP จากนั้นเครื่องที่ไม่ได้รับเบอร์ IP เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่า access เข้าไปภายใน network ได้พวก แชร์ไฟล์พวกอะไรพวกนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะ access เข้าไปได้นะครับ ก็แก้ปัญหาโดยที่เราจะต้องติดตั้งตัว dhcp server นะเราอาจจะติดตั้งบน Linux ก็ได้บน Windows Server ก็ได้นะครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะติดตั้งบนตัว OPNsense นะ แม้แต่กระทั่งติดตั้งบน pfSense ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่า ท่านไหนถนัดอะไรก็ ติดตั้งได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาติดตั้ง บนตัว opnsense นะ ตอนนี้ผมมีอยู่การ์ดอยู่ใบเดียวนะครับ แต่สมมุติถ้าเราอยากจะให้แจก 2 วงแลน 3 วงแลนก็เพิ่มการ์ดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไป root นะครับ แล้วก็ password ไม่ใช่แอดมินนะล็อกอินให้ใส่ root นะครับ ค่า default มัน ทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ interface นะผมมี LAN อย่างเดียวใบเดียวนะครับ ในชี้ไปที่ตัวเราเตอร์เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้แหละ เป็นตัวแจกจ่ายตัว DHCP นะครับ เดี๋ยวผมไปที่ Service นะ ไปที่ DHCP เวอร์ชัน4นะครับ เพราะเราใช้เบอร์ IP 4 แล้วก็ไปที่ LAN อันนี้มันก็เป็นค่า default ของมัน ก็เป็น 192.168.1.10 จนถึง .245 นะครับ แต่ผมจะให้แจกจ่าย .150 จนถึง .200 แล้วกันนะครับ ผมจะให้แจกช่วงนี้นะ แล้วก็กำหนด range ไป DNS นะครับ ผมจะให้แจกเป็นเบอร์เราเตอร์ ของโทษทีเบอร์ DNS ของตัว Google นะครับ เราจะใช้ DNS ภายในก็ได้ หรือว่า Pi-hole ก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะ ที่เป็น DNS นะ แต่คลิปนี้ผมใช้ของตัว Google Gateway ผมระบุ ชี้ไปยังตัว IP ของตัวเราเตอร์นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นก็ให้เซฟนะครับ ติ๊ก enable ด้วยนะครับ อย่าลืมติ๊ก enable นะครับ enable เสร็จก็ให้ save นะครับ โอเค แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบดูว่ามันจะแจกเบอร์ IP .101.150 จนถึง.200 หรือเปล่านะครับ ผมเปิดตัว Windows นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมจะให้ตัวนี้มันรับเบอร์ IP โดยอัตโนมัตินะครับ นี้รับโดยอัตโนมัติแล้วทีนี้ผมลองดูว่ามันได้รับเบอร์ IP วงที่เราตั้งให้หรือเปล่านะครับ ลองมาดู เห็นไหมครับ มันจะรับเบอร์ IP 192.168.1.150 นะครับ แล้วก็ตัว Gateway มันก็จะชี้ไปที่ตัวเราเตอร์ที่เราตั้งบน OPNsense นะ คือ 192.168.1.1 แล้วก็ DHCP ก็จะเป็นเบอร์ IP ของตัว OPNsense ตรงนี้เป็นเบอร์ IP ของตัวเราเตอร์นะครับ แล้วก็ DNS เป็น 8.8.8.8 แล้วก็ 8.8.4.4 นะครับ เครื่องลูกก็ได้รับเบอร์ IP ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการติดตั้ง DHCP บน OPNsense เบื้องต้นนะ ตัว pfSense ก็ทำได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก่อนจบผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ผมรับ implement รับติดตั้ง รับดูแลระบบ แล้วก็รับแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลย หรือว่าแอดไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ